สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินอูนิในมะระขี้นกค่ะ ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ คืออูนิในมะระขี้นกนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไข่แซลมอนแล้วก็ไข่กุ้งด้วยค่ะ ปกติทุกคนก็จะเห็นเมนูนี้อยู่ที่แบบหน้าซูชิหรือหน้าซาซิมิเมนูอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่วันนี้บอกได้เลยว่าเปิดพิสดารนิดนึงค่ะ คือแบบแปลกแหวกแนวแน่นอนค่ะ อยู่ในมะระขี้นกแบบขมๆบ้านเรานี่เองค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของน่ำจิ้มซีฟู้ดสูตรดูแลสุขภาพที่ไอทำเองนะคะสำหรับสูตรนี้ไอก็ลงวิธีทำให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ง่ายอร่อยแถมสุขภาพดีด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปกินอูนิในมะระแบบขมๆแซ่บๆยั่วๆสำหรับใครที่ชอบดูแลสุขภาพไอขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ W Pure Collagen ค่ะ บอกได้เลยว่าคอลลาเจนตัวนี้ทานแล้วเห็นผลเร็วมากค่ะทุกคนค่ะ ก็คือปกติไอเป็นสายกินใช่ไหมคะทุกคนค่ะ ต้องดูแลสุขภาพมากกว่าคนอื่นเป็นร้อยๆเท่าเลยค่ะ อันไหนว่าเด็ดว่าดีไอก็หาซื้อมากินค่ะ และปกติก็คือไอเป็นคนที่แบบว่าชอบทานคอลลาเจนเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ก็คือทานมากี่ยี่ห้อก็ไม่ค่อยเห็นผลค่ะ พอมาเจอตัวนี้บอกได้เลยว่าเด็ดมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวเป็นผมเป็นเล็บ เป็นข้อต่อกระดูกแบบนี้คือทานแล้วมันดีขึ้นจริงแบบเห็นผลแบบได้ชัดเจนเลยค่ะ อย่างเช่นผมของไอซ์นะคะ ก็คือมันจะมีความเงาและหนักขึ้นค่ะ เล็บของไอซ์ปกติก็คือมันจะบางๆฉีกง่ายค่ะ เวลาตัดตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเล็บแข็งขึ้นค่ะ แล้วก็ไอซ์เป็นคนที่แบบว่าตัวอ้วนน้ำหนักเยอะใช่ไหมคะ เวลาเดินเวลาอะไรแบบนี้ปวดข้อเข่าค่ะทุกคนค่ะ พอมาเจอคอลลาเจนตัวนี้แล้วทานเป็นประจำบอกได้เลยว่าอาการเหล่านั้นหายไปค่ะ คือมันดีจริงๆทุกคน pure collagen ก็คือเป็นเขาเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะ มีโมเลกุลเล็กกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึงสิบเท่าค่ะ บอกได้เลยว่าดูดซึมง่ายเห็นผลเร็วแน่นอนค่ะ ดีจริงๆ ไอ้ท้าให้ทุกคนได้ลองเลยค่ะ และที่สำคัญคือทานกับอาหารอะไรก็ไม่เหม็นคาวนะคะ ไม่ทำให้รสชาติของอาหารเพี้ยนค่ะ แม้กระทั่งทานกับน้ำเปล่าก็ยังไม่เหม็นคาวค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะมาชงทานให้ทุกคนดูนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือไอซ์ทานเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ มีติดบ้านไว้ตลอดค่ะ นี่ไอซ์ตักให้ทุกคนดูเลยค่ะ ตักลงแก้วเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงเลยค่ะ นี่ ให้เต็มแก้วเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ คือบอกได้เลยว่าเขาละลายเร็วมากทุกคน นี่ คือปกติคอลลาเจนทั่วไปมันจะเป็นก้อนๆใช่ไหมคะ อันนี้คือละลายเร็วและดูดซึมง่ายค่ะ หืม กลิ่นหอมค่ะไม่คาวค่ะ สำหรับใครที่ทานคอลลาเจนแล้วรู้สึกคาว ไอแนะนำเป็นยี่ห้อนี้เลยค่ะ อร่อย ของดีบอกต่อเลยนะคะ W Pure Collagen ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามากินอูนิในมะระขี้นกแบบขมๆยั่วๆกันเลยค่ะ
สูตรน้ำจิ้มเพื่อสุขภาพค่ะ พริกขี้หนูสวน กระเทียม รากผักชี น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส น้ำมะนาวสด น้ำปลา WPureCollagen หนึ่งช้อน ใส่แล้วรสชาติอาหารไม่เพี้ยนนะคะ ปั่นให้เข้ากันอย่างละเอียด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า
สำหรับคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ W Pure Collagen ค่ะ ของดีบอกต่อเยอะๆจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย